ใหม่ ดาวิกาขอปกป้องตัวเองบ้าง โพสต์ย้ำชัดเรื่องที่กำลังถูกพูดถึง ร่ายยาวประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงตอนนี้ จากที่ก่อนหน้านี้ใหม่ ดาวิกาเจอดราม่าต่างๆ นานาที่โดนขุดดราม่าไม่หยุดโดนวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นต่างๆ อย่างหนักท่ามกลางแฟนคลับ ก็ให้กำลังใจเรื่อยๆ ล่าสุด เธอโพสต์อินสตาแกรม @ดาวิกาเผยภาพตัวเอง มาในลุคสวยเป๊ะเสื้อตัวเล็กกระโปรงเอวต่ำเผยหน้าท้องแบนราบ กล้ามท้องแน่นๆ พร้อมระบุข้อความโดนใจใครหลายคนที่ระบุว่า ใหม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ใหม่ทำและให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใหม่อยากบอกคนที่รักใหม่และคนที่กำลังเฝ้าดูอยู่โดยไม่ได้อคติว่า ใหม่ไม่เคยคิดร้ายกับใครและไม่เคยโกหกค่ะ ที่สำคัญไม่เคยติดค้างอะไรใครทั้งนั้น ใหม่ขอปกป้องตัวเองบ้างนะคะ ชีวิตต้องเดินต่อค่ะ ใหม่เลือกที่จะทำงานที่ใหม่รัก และอยู่กับคนที่ใหม่รักและรักใหม่ สุดท้ายนี้ฝากละครรักร้าย ที่จะออนแอร์วันจันทร์นี้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ใหม่ตั้งใจทำเพื่อแฟนๆค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจอยู่เคียงข้างเสมอจำนวนมาก